วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเอง ซึ่งล่าสุดก็จ่าย หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะมีการขยายจ่ายเบี้ยความพิการด้วยนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ จากกรณีที่มีมติครม.นะคะ เห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา มีการอนุมัติงบประมาณ สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ ให้กับกองทุนประชารัฐสวัสดิการ แบ่งเป็นค่าใช้จ่าย สี่ ประเด็นนะคะ ก็คือได้แก่ หนึ่ง การขยายมาตรการภาระค่าน้ำค่าไฟสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ถึงเดือนกันยายน หกห้า นะคะ สอง จัดสวัสดิการให้กับผู้ที่ถือบัตร สิบสามจุดห้า ล้านคนในเรื่องค่าก๊าซหุงต้ม สาม เปิดลงทะเบียนสวัสดิการรอบใหม่ หนึ่งจุดหก พันล้านบาท และ สี่ นะคะ การจัดสรรสวัสดิการให้ผู้ที่ถือบัตรรวม สี่พัน กว่าล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการขยายเบี้ยความพิการถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับเบี้ยความพิการนี้นะคะ ที่เติมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะคะ และก็จะสิ้นสุดไปในเดือนกันยายน หกสี่ นะคะ ซึ่งล่าสุดครม.ได้มีการอนุมัติขยายสิทธิเบี้ยของผู้พิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาท ถึงเดือนกันยายน หกห้า การรับเบี้ยความพิการจากจำนวน แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้รวมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาทแล้วนะคะ สำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ และต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นายธนกร โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าครม.นะคะ มีมติเห็นชอบหลักการ และก็ขยายมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟ ค่าไฟฟ้านะคะ และก็ค่าน้ำประปา อนุมัติงบประมาณกลางปี หกสี่ รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นจำนวน ยี่สิบเจ็ด หมื่นล้านบาทนะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง วงเงิน สองพันสิบแปด ล้านบาทนะคะ เพื่อขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำ ค่าไฟ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ถึงเดือนกันยายน หกห้า นะคะ ก็คือรวมแล้วก็ สิบสอง เดือนค่ะ กรณีใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน สาม เดือนนะคะ ก็ให้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีนะคะ ตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรานี้ ในวงเงิน สาม ร้อยสิบห้า บาทนะคะ ต่อครัวเรือนต่อเดือนด้วยนะคะ กรณีใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ ครอบคลุมอยู่ที่จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านครัวเรือนโดยประมาณค่ะ สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ในกรณีใช้น้ำเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนเกินนะคะ ต้องชำระด้วยตนเอง และกรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับภาระนะคะ ชำระค่าน้ำประปาเองทั้งหมดเหมือนกัน ครอบคลุมอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าครัวเรือนนะคะ สองก็คือวงเงิน สิบแปด ล้านกว่าบาทนะคะ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และก็ การเพิ่มเบี้ยความพิการนั่นเองค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ก็คือซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรจากร้านธงฟ้าประชารัฐและก็ร้านอื่นๆนะคะ โดยมีผู้มีสิทธิ์ที่มีรายได้เกินกว่า สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับ สามร้อย บาทต่อคน สำหรับค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนค่ะ และก็มีค่าเบี้ยความพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนอีกด้วยนะคะ สาม วงเงิน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ดำเนินโครงการนะคะ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเอง เพื่อรับรองกระบวนการลงทะเบียนรอบใหม่ โดยจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการลงทะเบียนของหน่วยรับลงทะเบียนนะคะ และก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตและก็บริหารจัดการบัตรค่ะ สี่นะคะ วงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านกว่าบาทนะคะ สำหรับจัดสรรสวัสดิการแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองค่ะ ภายใต้โครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีบัตรนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจทำให้ผู้ถือบัตรรอบใหม่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการช่วยเหลือลดอัตราค่าน้ำค่าไฟ ตลอดจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะคะ โดยมุ่งให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งกลุ่มคนที่ถือคนที่รัฐบาลห่วงใยนะคะ เพื่อเพื่อให้สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น ต่อการดำรงชีพลดความเสี่ยง การเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และก็การกระจายรายได้ รวมทั้งการยกระดับและก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนให้เป็นไปอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็นายธนากรก็ได้กล่าวมานะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ